สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับนี่เลยผักต้มผักสดนะคะ มีมะเขือเปราะถั่วพู ผักบุ้งลวกนะคะ แล้วก็ เออลูกกระเจี๊ยบต้มค่ะ แล้วก็มี ต้มยำเห็ดฟางค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงไก่ฮังเลนะคะ จะเป็นสูตรสังขบุรีนะคะ จะไม่ใช่สูตรทางเหนือนะคะ จะคนละแนวกันไม่ได้ออกหวานนะคะ จะออกแบบนัวค่ะ นัวแล้วก็เผ็ดอืมแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาร้าต้มนะคะ ไม่ใช่ปลาร้าขวดนะคะ เป็นปลาร้าที่แบบเอาไปเคี่ยวใหม่ๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ อันนี้เราก็จะกินกับคลุกน้ำปลาร้านะคะ ปลาร้าแบบหอมมาก นี่เลยคลุกไปรอบเดียวจบ แค่นี้ เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวมิ้นทำไว้ให้นะคะ แต่ไม่ได้ลงวิธีตำพริกแกงไว้ให้อะ <laughs> เพราะว่าพริกแกงอ่ะมิ้นจะทำไว้แบบเยอะๆไง แล้วก็มิ้นก็แช่ตู้เย็นไว้ก็เลยแบบ ไม่มีวิธีตอนตำอ่ะ อืม นี่เลย แบบแห้งเลยนะ ปกติมิ้นจะทำแบบมีน้ำแบบว่าเอาไว้ คลุกข้าวใช่ไหมอันนี้ไม่มีเลย แห้งแกรก คล่องคอมาก มะเขือเปราะอ่อนอะ หอมมากเพราะว่า ไก่นะคะมิ้นเอาไปรวนก่อน เอาไปรวนแบบว่าให้มันแห้งๆก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปแกง วันนี้กินข้าว สิบเอ็ดโมงสี่สิบสาม กินมื้อเดียวต่อวันนะคะ กินแค่วันละหนึ่งมื้อ ปกติจะกินข้าวเที่ยงไม่เกินบ่ายสองค่ะ แต่ว่าวันนี้กินไวหน่อย ทำเสร็จ ลงมาเคี่ยวไก่ตั้งแต่เช้า ใครเห็นมิ้นกินดีท็อกอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยราคามันแรงเกินอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ มันมันเปลืองอะไรเงี้ยไปซื้อลูกกระเจี๊ยบนะคะทำซุปกระเจี๊ยบกินดีท็อกเหมือนกันอืม แต่มิ้นเป็นคนที่ชอบกินดีท็อกมากพวกน้ำมันเหมือนกินแทนน้ำผลไม้อะค่ะ ลืมปิดพัดลม อืม อ่อนมาก มินไม่ได้ทำเสียงเอฟเฟกต์นะคะ เสียงนกกางเขนค่ะ ทุกวันเลย มีต้นไม้กันหน้าบ้าน เมื่อก่อนอะ ไม่เคยรู้จักนกกางเขนเลยนะ รู้เพราะว่าตอนเด็กๆอะค่ะ ตอนสมัยปสองมั้งภาษาไทยอะมันจะมีวิชาหนึ่งถ้าเกิดใครรุ่นรุ่นเดียวกับมิ้นอะตอนนี้คือ คนอายุสามสิบห้าค่ะ น่าจะเคยเรียนมา ที่มันจะ ในวิชาภาษาไทยมันจะมีเกี่ยวกับนกกางเขนนะคะที่ว่าที่แบบมันมาร้องอยู่ หลังบ้านในต้นไม้ต้นใหญ่อะไรเงี้ยแหละที่มินจำไม่ผิดนะประมาณปสองอะประมาณปสองนะที่มินจำได้ แล้วมินก็แบบว่าอุ้ยอยากเห็นนกกางเขนอะ อยากรู้ว่านกกางเขนเป็นยังไงทุกวันนี้เจอแล้วค่ะ เจอทุกวัน มาร้องเพลงทุกวันค่ะ มินอะไม่ถ้าเป็นภาษาไทยอะมินไม่เคยเรียนมานีมานะนะมินเคยเรียนแต่ กล้ากับแก้ว มินทันเฉพาะกล้ากับแก้วที่ตามมารถไฟรถไฟมา มินทันอันนั้น ถ้ามานีมานะน่าจะเป็นรุ่นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นก่อนนะน่าจะคนอายุก่อนมินนิดนึงอะ ถ้ามานีมานะไม่เคยเรียนเลย แล้วมินว่าเด็กสมัยก่อนอาจจะอ่านหนังสือไวกว่าเด็กสมัยนี้นะเพราะว่า ในความรู้สึกมินนะเพราะมันไม่มีโซเชียลแล้วคนเด็กสมัยเนี้ยจะชอบดูโซเชียลมากกว่าใช่ไหมการเขียนหนังสือเนี่ย คนสมัยนี้อาจจะเอ้ยคนสมัยมินอาจจะเขียนหนังสือได้เร็วกว่าเราไม่ไม่แน่ใจนะ แต่มีความรู้สึกว่า อ่านหนังสือออกแบบคล่องเลยตั้งแต่ปสองแล้วอะอืม ตอนนี้ถึงปสอง มินเห็นลูกมินยังสะดุดอยู่เลยอยู่ปสองอะ เวลาอ่านอะ แต่เด็กสมัยนี้เก่งภาษาอังกฤษมากเก่งกว่าสมัยก่อนปหนึ่งนี่ อ่านภาษาอังกฤษแบบรัวมาก เจอข้อสอบนี่ยังกับสมัยปหกมิ้นเลยอะ ข้อสอบปหนึ่งอะ มีคนถามว่าทำไมถึงไอ้เรื่องเนี้ยไม่จบนะ มีดราม่าไม่จบเลยคือแบบคนก็มาเม้นเม้น คือทำไมถึงแบบให้ไม่ได้ให้ลูกเรียกแต่ว่าคือแบบคนพาเรียกก็คือแบบตอนเมื่อก่อนอะคือมิ้นอะ คือแฟนมิ้นอะเขาทำงานโรงแรมแล้วคือแฟนมิ้นเขาก็จะ มีสิทธิ์แบบอยู่ที่โรงเอ่อโรงพยาบาลนี่โรงแรมใช่ไหมก็คือมิ้นอะก็คือลูกมิ้นโตมากับโรงแรมแล้วคือที่โรงแรมอะส่วนใหญ่เขาจะใช้ภาษาอังกฤษกันค่ะเขาจะใช้ภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยอย่าง อ่า อ่ามิลินอะเขาก็จะเรียกพ่อเขาป๊าป๊าเรียกมามิมามีอะไรเงี้ยคือ คือแบบพ่อเขาจะพูดภาษาอังกฤษกับเขาอะค่ะ คือบางคนก็บอกหน้ามิ้นแบบหน้ามิ้นนี่คือแบบบ้านๆมากพูดก็เหน่อแต่ให้ลูกมามามีคืออายแทนอะไรเงี้ย ไม่ต้องอายแทนค่ะพ่อเขาพาเลือกเพราะพ่อเขาพูดภาษาอังกฤษกับลูกเขา อายแทนมิ้นทำไมมิ้นว่าเขาต้องอายตัวเองมาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้คือแบบ <laughs> มิ้นแบบ ยาวมากเลยนะแล้วเขาไม่เมื่อยมือหรือไงก็ไม่รู้แบบเขาพิมพ์อะคือยาวมาก เขาแบบตลกมากพูดก็บ้านๆหน้าตาก็แบบว่าบ้านๆอะไรเงี้ย ทำเป็นให้ลูกเรียกมามี ทำไมไม่คิดว่าเขามีพ่อ <laughs> ทำไมคิดว่าเป็นมิ้นคนเดียว แต่จริงๆอ่ะ มันก็เรื่องของเขาเนาะ มันถึงเรื่องของครอบครัวเขาอะ ล่าสุดพอดเรียกมิ้นจากมามีตอนนี้เป็นมามาแล้วค่ะก็คือแบบเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะอืม ยกเว้นแม่มีอย่างเดียวที่ยังไม่เรียกคือแม่ นอกนั้นคือมาม่ามามีเรียกหมดอ่ะ เนี่ยเวลาเราอยู่ในโซเชียลเราก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วเม้นมาเป็นแบบแนวบูลลี่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตังก่อนเดี๋ยวจะไปศัลยกรรมให้หน้าเป็นลูกครึ่ง <laughs> เขาบอกว่าหน้ามินบ้านๆไง มินครบสามสิบสองมินก็บุญแล้วจริงๆ บางคนก็บอกเอ้ยจะมาดูมิ้นกินข้าวอะไรเงี้ยขี้เกียจมาฟังมิ้นบ่นบางทีมิ้นก็ไม่รู้จะคุยกับใครอะไรเงี้ยก็อยากคุยกับคนในไลฟ์อะไรเงี้ยนะคะ คนที่มาดูมิ้นอะไรเงี้ยอยากคุยด้วย ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร คือเอาเรื่องแบบ แต่ละวันที่มิ้นเจอมามาเล่าให้ฟัง แกงแบบนี้อร่อยได้แทะจริงได้แทะแบบ กระดูกมันเนี่ย ผักบุ้งต้มอร่อยนะ ลูกมิ้นอะพ่อเขาพูดภาษาอังกฤษกับเขาตั้งแต่อยู่ในท้องนะ เขาก็เรียกมินว่ามามี เรียกตัวเองว่าป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกับลูกส่องไฟฉาย เป็นคนชอบคุยกับลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง บางคนบอกอยากเห็นที่มินไม่ได้ให้เห็นก็เขาไม่อยากออกกล้องนะคะ เมื่อก่อนก็ออกนะ อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่อยากออกละ เหมือนมันมีประเด็นอะ มิ้นนะเวลามิ้นกินข้าวอะบางคนหลายคนอาจจะชอบที่มิ้นเงียบๆ แต่บางคนบอกว่า ทุกครั้งนะเวลามิ้นกินข้าวใช่ปะ แล้วมิ้นไม่พูดไม่จาทุกคนบอกมิ้นมิ้นไม่สบายหรือเปล่าดูแลตัวเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มิ้นเป็นคนที่ถ้ามิ้นไม่พูดอ่ะหน้าหน้าตามิ้นจะดูไม่น่าไม่ร่าเริงเลยทุกคนมันจะดูแบบ แต่คือในใจก็ปกติเลยเหมือนกับที่พูดนั่นแหละแต่ว่า เวลาคนเราไม่พูดไม่จาเรากินกินกินอย่างเดียว เหมือนคนแบบกำลังคิดอะไรอยู่ในหัวอะไรเงี้ยจริงๆเฮ้ยไม่ได้คิดอะไรหรอก อยากจะพูดมากเลยนะแต่ว่าแบบลองดูเออแบบว่า มิ้นก็เข้าใจนะคือ บางคนอะอยากให้กินก่อนแล้วค่อยพูดเลยแต่เวลามันจำกัดอะเออมันมันลงมินน่าจะลงไม่เกินสิบห้านาที มินก็อยากกินไปคุยไปอะไรเงี้ยนะคะ มินก็ขอความสุขบ้างเถอะนิดนึง โอเควันนี้ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะมินขออภัยคนที่มินพูดไปกินไปแล้วไม่ชอบมินขออภัยจริงๆค่ะมินก็แบบ พยายามจะทำนะในบางคลิปแต่ก็มันก็ทำไม่ได้นะคะมินก็ฝึกอยู่ แต่เวลามินไปกินข้าวคนอื่นมินก็จะรู้มารยาทนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเวลาเรากินเราซดดังนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย คิดซะว่ามันคือคอนเทนต์นะก็คือเราถ่ายคลิปเพื่อให้คนดูเหมือนเหมือนนักแสดงนั่นแหละคือเขาไม่ได้เป็นนางร้ายแต่เขาต้องเล่นเป็นนางร้ายอ่ะก็คืออย่างนั้นแหละนะคะ <laughs> ประมาณนั้น โอเค วันนี้มิ้นก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ